มูลนิธิสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ใช้ชื่อย่อว่า ม ส ก น และใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีฟาวเดชั่น ใช้อักษรย่อว่า เอส เค เอ็น เอฟ ปัจจุบันมูลนิธิมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดทับสี่ หมู่ห้า ถนนติวานนท์ ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี มีเครื่องหมายประจำมูลนิธิคือ ตราประจำโรงเรียน อยู่ภายในวงกลมสองวง ระหว่างวงกลมมีตัวอักษรมูลนิธิสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี เป็นรูปตรายาง จากการดำเนินงานมูลนิธิสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จนถึงปัจจุบัน มีประธานมูลนิธิแล้วสองท่านคือ พลโทจันทรคุปต์ สิริสุทธิ์ และนายไพโรจน์ นพทีปกังวาน ปัจจุบันมีคณะกรรมการดำเนินงาน ซึ่งประกอบด้วย ประธานกรรมการมูลนิธิ นายไพโรจน์ นพทีปกังวาน รองประธานมูลนิธิคนที่หนึ่ง พลตรีวิจารณ์ สุตตสุนทร รองประธานมูลนิธิคนที่สอง นายชาตรี สิงหคเชน เลขานุการมูลนิธิ นายสุทธิศักดิ์เฟื่องเกษม เหรัญญิกมูลนิธิ นางจิรดา สัมมา มีกรรมการดำเนินงานจำนวน สิบห้า ท่าน คือ นางจินดา ศรีสวัย นายประดิษฐ์ ประเสริฐ นายฉัตรปกรณ์ อัศศิรกุล นายศักดิ์จำรูน อมรินทร์รัตน์ นางเรือนทิพย์ พยุงธนากร นายสมบุญ ทรัพย์เอี่ยม นาวาอากาศเอกพิเศษ สำราญ สิรินภางกูล นายปัญญา เพ็งหมื่นราช นายประถม สิริวงศ์วานงาม นายจรูญ ใจชม นายจันยง งามญาติ นางนวลจันทร์ บัวเพชร นางสุจินตรา ปริตะโกมล นายธีรวัฒน์ ดีวัน โดยมีอนุกรรมการและเลขานุการคือ นายบุญเลิศ แสงมณี และครูแนะแนวเป็นกรรมการช่วยพิจารณาคือ นางบุญประกอบ จิตมหาวงศ์ การดำเนินงานของมูลนิธิ มีจุดมุ่งหมายเพื่อมอบทุนการศึกษา การช่วยเหลือ และส่งเสริมการศึกษาแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้การสนับสนุนด้านวัสดุอุปกรณ์ และการเงินแก่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ในกิจการต่างๆที่ส่งเสริมด้านการศึกษา ทั้งยังดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์ หรือร่วมกับองค์กรการกุศลอื่นๆ ดังนั้น จากเงินทุนเริ่มแรกจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท หกสิบหก สตางค์ มูลนิธิได้นำดอกผลเงินมาทำประโยชน์ให้แก่สังคม ตามจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้ โดยดำเนินการให้ครบทั้งห้าด้าน นั่นคือ หนึ่ง สนับสนุนส่งเสริมนักเรียน ในด้านให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียน ทั้งในโรงเรียน และเมื่อไปต่างประเทศ การช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอัคคีภัย อุทกภัย หรือเดือดร้อนในเรื่องอื่นๆ รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรม เพื่อเพิ่มความสามารถของนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น วงโยธวาทิต งานชุมนุมลูกเสือสวนกุหลาบสัมพันธ์ งานกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ การบรรพชาสามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สอง สนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาครู เช่น การจัดอบรมสัมมนาเพื่อเพิ่มความรู้และศักยภาพของครู การสนับสนุนการศึกษาดูงาน ทั้งภายในและภายนอกประเทศ การจัดทำหนังสือเนื่องในโอกาสต่างๆ เช่น หนังสืองานมุทิตาจิต งานแสดงความยินดี สาม สนับสนุนส่งเสริมเครือข่ายผู้ปกครอง ให้รู้รักสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อเป็นแบบอย่างแก่นักเรียน เช่น ส่งเสริมกิจกรรมเครือข่ายผู้ปกครองในวันรวมพลังเพื่อแม่สวนนนท์ สี่ สนับสนุนส่งเสริมโรงเรียน เช่นการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ การปรับภูมิทัศน์ การสร้างโครงหลังคาเหล็ก เพื่อกันแดดกันฝน และสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆ การสร้างระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน ซึ่งจะทำให้เกิดความสะดวกต่อการใช้งานภายในโรงเรียนมากขึ้น ห้า การสนับสนุนชุมชน ทั้งใกล้และไกลโรงเรียน เช่น การจัดทำที่พักค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี ที่ค่ายวชิราวุธ จังหวัดชลบุรี การมอบทุนการศึกษา แก่โรงเรียนน้องของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี เช่น โรงเรียนศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนวัดสันติการามวิทยา จังหวัดราชบุรี โรงเรียนดอนแรดวิทยาคม จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนบ่อไร่วิทยาคม จังหวัดตราด โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านหางแมว จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนศรีทวัฒน์วิทยาลัย จังหวัดร้อยเอ็ด เหล่านี้ล้วนเป็นผลงานของมูลนิธิและผู้มีจิตศรัทธา ที่มุ่งหวังเติมเต็มให้กับเยาวชน ผู้จะเป็นพลังของประเทศชาติในอนาคต ปัจจุบันมูลนิธิสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี มีกองทุนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบหก กองทุน และยังต้องการรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้การศึกษาขับเคลื่อนได้ทันตามสถานการณ์ที่แปรเปลี่ยน และเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียน ครู ผู้ปกครอง โรงเรียน และชุมชน ตามแนวพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานไว้ว่า ความเจริญของประเทศชาติ เป็นความเจริญส่วนรวม ซึ่งเกิดจากผลงาน หรือผลของการกระทำของคนทั้งชาติ ตามความถนัดและความสามารถ และต่างคนต่างก็ได้เกื้อกูลกันและกัน
สู่แดนสวนมวลมิตรชิดชมหนักหนา พวกเรามา เริงร้องพร้อมทำนองต้องใจ สุข อื่นใด ไม่แม้นมันแดนเกียรติไกร อบ อุ่นไป ในสวนกุหลาบเปรมปรี สู่แดนเรา ร่วมรักเหมือนเราน้องพี่ สร้างความดี แหล่งนี้ล้วนน่าชื่นชม งามสวยสมสำรวยด้วยใจรักสามัคคีเกลียวกลม ชนชื่นชมเพื่อสวนกุหลาบสมนามฟ้าชมพูเอ่ย สู่แดนเรา ร่วมรักเหมือนเราน้องพี่ สร้างความดี แหล่งนี้ล้วนน่าชื่นชม งามสวยสมสำรวยด้วยใจรักสามัคคีเกลียวกลม ชนชื่นชมเพื่อสวนกุหลาบสมนามฟ้าชมพูเอ่ย